สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะวันนี้พบกับช่องธนภัทรพระเครื่องอีกแล้วนะคะ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 84 ของน้องแล้วนะ น้องฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามน้องไว้ด้วยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะเบอร์ 098-516-3390 ค่ะ ID Line นะคะ mo9238 ค่ะ ส่งฟรีบริการเก็บเงินปลายทางให้อีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ องค์ละ 300 บาทค่ะ พิเศษปิดคู่เพียง 500 บาทเท่านั้นค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยดีกว่าค่ะ รายการที่ 1 นะคะ รายการที่ 1 300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 4 ค่ะ รายการที่สี่300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้า300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่หกค่ะ รายการที่หก300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ด300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่แปดค่ะ รายการที่ 8 300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 300 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 300 บาทค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 098-516-3390 ค่ะ ID Line นะคะ mo9238 ค่ะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางให้อีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ